พามาชมสวนกล้วยนะคะ สวนกล้วย ปลูกไปเยอะเลย สวนกล้วย นี่ค่ะจะเป็นสวนปลูกไว้นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งใบตองนะคะ เมื่อเขาออกหัวปลีมาก็สามารถนำมาทำเป็นอาหารรับประทานได้นะคะ แล้วก็เป็นกล้วย มีกล้วยหลายชนิดนะคะ กล้วยน้ำว้า กล้วยหักมุกนะคะใบตองก็สามารถนำมาทำเป็นกระทง หรือนำมาทำเป็น กระทงต่างๆนะคะ แล้วก็รองขนมต่างๆได้ด้วยนะคะ คือต้นกล้วยนี้สามารถใช้ได้ทั้งต้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้น หรือเป็นใบตอง หรือกล้วย หรือหัวปลีนะคะ นี่ค่ะ นี่คือต้นกล้วย สวนกล้วยที่บ้านของเรานะคะ ที่อุดรธานี กุมภวาปีนะคะ กำลังออกลูกหลายเครือเลยทีเดียวนะคะ กล้วยมีประโยชน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยหักมุกนะคะปลูกไว้เผลอๆแป๊บเดียวก็สามารถนำมารับประทานได้แล้วนะคะ เขาก็จะให้ลูกให้ผลนะคะ ถ้าเรามีเนื้อที่มากนะคะ เราสามารถปลูกให้เกิดประโยชน์ได้เลยนะคะ นี่คือฮะเครือใหญ่ๆนะคะ อีกไม่กี่วันก็สามารถรับนำไปรับประทานได้เลยนะคะ จะทำไปทำเป็นกล้วย ทำได้หลายเมนูทีเดียวเลยค่ะทุกคนนะคะ นี่คือสวนกล้วยนะคะ เยอะแยะมากมายเลย อันนี้ก็กำลังโตค่ะ อีกไม่นานก็จะได้ กินแล้ว กล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้าเวลาสุกงอม กล้วยหอมกินแล้วชื่นใจ ฉันชอบกล้วยไข่ <laughs> มีเพลงนี้ด้วยนะคะ นี่คือสวนกล้วยนะคะ เราจะปลูกไว้เยอะค่ะ ทั้งกล้วยทั้งมะม่วง มากมายเลยนะคะ กล้วยหักมุกค่ะ สามารถนำไปจำหน่ายก็ได้ ถ้าเราทานไม่ทันนะคะ ทำข้าวต้ม ทำกล้วยบวชชีได้หมดเลยนะคะ เมนูกล้วยมีหลากหลายเลยนะคะ นี่คือสวนกล้วยที่บ้านของเรา ที่อุดรธานีค่ะนะคะ